เก้าอี้บ่หลายปานใดเป็นตู้ ครับ
สาธุ
นะครับ
ครับ เปิดโชคเปิดลาภ
ครับ
ผลหมากรากไม้ของเฮาหั่นนะ เออ อ่ะ เออ
นายกใส่ไหม
ผู้สิไปวางใส่แท่นเพิ่นก็วางก็ได้ คันเอาขึ้นใส่บ่ถึงนะ เออ หลายเติบอยู่ ปักใส่นำผลไม้นั่นละ เครื่องบูชาของเฮาหั่นละ ปักใส่เลย เออ ยังหลาย พวงมาลัยยังหลาย เอา เออ เอาไปแจกเลย ประธานน้อย เออ เอาไปแจกเลยก็ได้ แจกพี่แจกน้องไป เนอะ เออ เฮาเอาโปรโมทนาแล้วล่ะ เฮานี่ เนี่ย เฮาเอามาบูชาแล้ว อ่ะ เออ เฮาทานสร้างแฮงหลายกว่านี้ดอก หาลางเทื่อก็ดี มื้อนี้เอาบุญนำกันสู่ผู้สู่คน โอ้ย บ่ได้ถือต่างมานำเนาะ บ่ได้บูชานำเพิ่นเฮ็ดจั่งใด พัดสิว่า เออ บ่อยากให้คิดเนาะ อยากให้เกิดบุญเกิดกุศลนำกันสู่คนสู่คน เออ พ่อพราหมณ์หรือว่าพ่อตา ก็แฮงอ่อนซ้อนหลาย ย้านตั้งแต่รถเขาบ่พามา ครับ เออ เอาไปแจกเลย ประธานน้อย เออ เอาไปแจกเลยก็ได้ แจกพี่แจกน้องไป เนอะ เออ เฮาเอาโปรโมทนาแล้วล่ะ เฮานี่ เนี่ย เฮาเอามาบูชาแล้ว อ่ะ เออ เฮาทานสร้างแฮงหลายกว่านี้ดอก หาลางเทื่อก็ดี มื้อนี้เอาบุญนำกันสู่ผู้สู่คน โอ้ย บ่ได้ถือต่างมานำเนาะ บ่ได้บูชานำเพิ่นเฮ็ดจั่งใด พัดสิว่า เออ บ่อยากให้คิดเนาะ อยากให้เกิดบุญเกิดกุศลนำกันสู่คนสู่คน เออ พ่อพราหมณ์หรือว่าพ่อตา ก็แฮงอ่อนซ้อนหลาย ย้านตั้งแต่รถเขาบ่พามา